สวัสดีครับ พบกับ CodingByAmp นะครับ วันนี้นะครับเราจะพูดถึง Node เช่นเคยนะครับ เหมือนเดิมก็คือการใช้ Node แล้วก็ใช้ฐานข้อมูล mysql นะครับ แล้วก็ใช้ Express นะครับ ทีนี้เราจะทำ API ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลนะครับ ก็คือการใช้ method put นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เป็นการ add ข้อมูลนะครับ การ get ข้อมูลแล้วก็ get ข้อมูล by ID นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เรามาเขียนวิธีอัปเดตกันเลยนะครับสำหรับที่เราทำไว้นะครับ ก็ถึงในส่วนของ insert สามารถกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ทีนี้ตรงหัวข้อเนี่ยผมจะใส่คำว่าอัปเดตไว้นะครับ เพื่อเป็นเหมือนคอมเมนต์ไว้นะ ให้รู้ว่าส่วนนี้เป็นส่วนอัปเดตนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้ app dot นะครับ method ชื่อว่า put นะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ URL นะครับ เพื่อที่จะเรียก API ตัวนี้นะครับเป็นอัปเดตนะ แล้วก็ backslash ตามด้วย parameter ที่บอกว่าเป็น ID นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ฟังก์ชันเข้าไปนะ ก็เป็น response นะครับ ไปนะครับสักครู่นะครับ เป็น request นะครับ แล้วก็เป็น res นะครับ เพื่อที่จะส่งข้อมูลนะ ทีนี้เมื่อเราเขียนนี้แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ arrow นะครับ ก็คือฟังก์ชันนะครับ arrow function นะ ใส่ปีกาด้วยนะครับ ตัวนี้อยู่คู่กับปีกาเดี๋ยวจะงงนะ โอเคนะครับ จากนั้นพิมพ์ let นะครับ let ก็คือประกาศตัวแปร SQL นะครับ แล้วก็เป็นคำสั่ง SQL นะครับ ทีนี้คำสั่ง SQL ของเราก็คืออัปเดตนะครับจะก๊อปมานะ อัปเดตนะครับ ก็คือ set user เนี่ยเท่ากับ แล้วก็บวกบวกนะครับ request นะจุด body นะครับ คือ body แล้วก็ user นะครับ ก็คือ parameter ที่เราจะส่งมาก็คือ user นะครับโอเคนะครับ ถัดมานะครับก็เป็น password นะ password ของเราก็คือตั้งชื่อว่า pass นะครับ แล้วก็ใส่เมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็น query เหมือนกันนะครับ ก็บวกบวกนะครับ แล้วก็ request ตามนี้เลยนะครับ ก็คือ request ตัวนี้นะ ก็จุด body นะครับ จุด pass โอเคนะครับ ทีนี้พอเรา ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ต้อง where นะครับ เราจะอัปเดตที่ไหนนะ ตาม คำสั่ง SQL นะครับ where id อะไรนะครับ ขออภัยนะครับ ใส่ผิดนิดนึงนะ แล้วก็ where นะครับ request dot body ตัวนี้ ไม่ body นะครับ เป็น param นะครับ ก็ parameter นะครับ ตัว parameter เราจะใส่ตรงหลัง URL นะครับ ซึ่ง จะตรงกับ ID ก็คือตรงกับตัวนี้นะครับ ซึ่งอยู่หลัง URL นี้นะ โอเคนะครับ ก็มีอีกตัวหนึ่งแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นประกาศตัวแปร let นะครับ query นะ query นะครับ เท่ากับ db นะครับ ก็คือ connection ของเรา ตัวนี้นะครับ connection นะครับ db dot นะ query นะครับ ใช้คำสั่ง query นี้ แล้วก็โยน SQL เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน error เมื่อแสดงเมื่อ error นะครับ แล้วก็มีเก็บค่าตัวแปรไว้ที่ result นะครับ เก็บข้อมูลไว้ที่ result จากนั้นก็ใช้ arrow function นะครับ ก็เช็คนะครับ if ถ้า error เนี่ย ให้แสดง error ออกมาเลยนะครับ throw นะครับ error นะ โอเคนะครับทำไม error ล่ะ ก็ res นะครับ ก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ res นะครับ dot send นะ send อะไรนะ send แบบ JSON ออกมานะครับ แล้วก็จุด stringify นะครับ ก็ให้แสดงเป็นมันเป็นคำสั่งของการแสดงข้อมูลรูปแบบ JSON นะครับ แล้วก็ status เนี่ยให้เท่ากับ 200 นะ เพราะว่ามัน 200 ถ้าให้ทางการ debug ก็คือ มันจะประมาณว่า complete นะครับ แล้วก็ error เนี่ยก็เป็น ค่าว่างนะครับ Error เนี่ยเป็น null นะก็คือไม่ error ถ้า error มันก็จะโชว์ตั้งแต่ throw แต่ข้างบนแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถัดมานะครับ แล้วก็ response นะ ให้แสดงอะไรนะ ก็เป็น key แล้วก็ value แสดง result ที่เราเก็บไว้เมื่อสักครู่นะครับ ที่อยู่ ในนี้นะครับ เอามาหยอดตรงนี้นะ ใส่ปีกานิดนึงนะครับ แล้วก็ ปิดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ สงสัยว่าทำไมถึงขึ้นตัวแดงอยู่นะครับ สงสัยทำไมยังขึ้นตัวแดงอยู่นะครับ เพราะว่าอะไรนะ อ๋อ เพราะว่าผมใส่ปีกาตรงนี้นะครับ ก็เลย มี error แจ้งเตือนนะครับ โอเค ทีนี้เราลองมารันดูนะครับ โดยใช้คำสั่ง node นะ app นะครับ เมื่อเรารันแล้ว complete มันจะบอกว่า connect port 3000 ที่เราเซตไว้นะครับ แล้วก็ connect ฐานข้อมูลได้เรียบร้อยนะ ทีนี้ไปที่ Postman นะครับ นี้เราจะลอง ใช้คำสั่ง put นะครับ ไปที่ id 67 นะครับ ก่อนอื่นเราลอง get ข้อมูลที่ 67 ดูก่อนนะครับ ซึ่งมันจะได้ค่า CodingByAmp 6 เยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้เราอยากจะแก้เป็น 7890 นะครับ โอเค กลับมาที่ method put นะครับ ก็คือ URL ของเรานะครับ ก็อัปเดตนะ แล้วก็ตามด้วย ID ก็คือตัวนี้ 67 นะครับ จะแก้เป็น ลบออกนะ 7890 โอเคนะครับ เดี๋ยวขยายใหญ่นิดนึงนะ ลองทดสอบนิดนึงครับ ปุ๊บนะ error นะครับ error เพราะอะไรนะ อ๋อ ไม่มีเท่ากับครับ เพราะว่า query SQL เราเขียนผิดนะ ลองรันใหม่อีกรอบหนึ่ง send นะครับ โอเค status 200 นะครับ ก็คือ complete แล้วนะ error ก็ null นะครับ แล้วก็สิ่งที่เตือนออกมาก็คือ 1 effective 1 row นะครับ เราลองไป get ดูที่ id 67 กันนะ ก็จะได้ username 6789 แล้วครับ 7890 นะครับ ขออภัย นะครับ ก็ข้อมูลก็จะถูกอัปเดตไปแล้วนะครับ สำหรับ method put นะครับ ใช้การอัปเดตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง CodingByAmp ของเราให้ได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กันในคลิปหน้า สวัสดีครับ